เคล็ดลับการใช้กะหล่ำปลีนะคะ ไม่ให้เน่าง่ายนะคะ เวลาเราจะใช้นะคะ ได้มาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราจะใช้จะผัดเท่าไหร่ เราแกะเป็นก้านๆออกแบบนี้นะคะ ที่เหลือเก็บไว้ใช้ได้ แต่ถ้าเราใช้ผ่านะคะ จะทำให้มันเน่าเสียง่ายนะคะ วันนี้พี่ลักษณ์อยู่บ้านคุณแม่นะคะ คุณแม่จะผัดกะหล่ำปลีให้พี่ลักษณ์กินมาดูกันค่ะ
ธรรมชาติเราอะไรยิ้มไหม
เออ นี่เอามุมนี้บ้าง ผัดกะหล่ำปลีฝีมือคุณยาย เอาตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่ ดูสีหน้าคนผัด คนผัดหันมาหน่อยค่ะ ไหนคนผัดหันมาหน่อยค่ะ <laughs> มันย้อนแสง วันนี้มาบ้านแม่นะคะ ผัดกะหล่ำปลี คุณยายคนสวยจะผัดดูกระทะซะก่อน ความเก่าแก่ของกระทะ ระวังไหมค่ะคุณยายค่ะ นี่ใส่หอมกับกระเทียมใช่ไหมคะ ดูหมูก่อนฟาร์มหมูฟาร์มหมู
อ๋อกระเทียม
เอาหมูอย่าเยอะนะคะ หมูไม่ต้องเยอะค่ะ <laughs> อืม ทำเองนะคะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบห้าค่ะแปดสิบห้าแล้วค่ะ
ไหนดูหน้า ไหนคนแปดสิบห้ามายิ้มหน่อย <laughs> นี่ ผัดค่ะผัดแปดสิบห้าดูกระทะก่อนค่ะ ผัดนะคะ เมื่อกี้ใส่น้ำมันแล้วก็หอมกับกระเทียมนะคะ นี่แล้วก็ใส่หมู นี่นะคะ โอ้ยหอมมาก นี่สูตรดั้งเดิม <laughs> วันนี้เรามากินฝีมือแม่กันนะคะ เอาผัดค่ะ ใส่อะไรคะ
ใส่น้ำปลาค่ะ
ไม่ใช่น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ ซอสภูเขาทองฝาเขียว ผัดให้เข้ากันนะ คุณยายไม่ต้องถือเดี๋ยวถือให้เอง
โอ้นั่นมันพักได้
อ๋อ ผักค่ะผัก กะหล่ำปลีค่ะ ใส่ไปเลยเหรอ
อืม
ครืด ผัดให้เข้ากันนะคะ ไหนคะน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนิดนึง อือหือ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ อะไรคะคุณยาย น้ำตาลทรายเหรอ
น้ำตาลทรายหน่อยนึง
น้ำตาลทรายสีแดงหน่อยนึง ไม่ต้องน้ำมันหอยนะคะ นั่นแหละ ไม่ต้องเยอะค่ะคุณยาย พอดีมันใกล้หมด เลยได้แค่นี้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็อร่อยแล้วค่ะคุณยายค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ หอม ใส่ต้นหอมผักชีไหมไม่ต้องเนาะ
ได้บ้านบ้าน กับข้าวบ้านบ้านอร่อยแล้ว
อร่อย แค่นี้ก็เอาใส่เลยค่ะ โอ้ย น่ากินมาก ผัดกะหล่ำปลีกับหมู หมูกี่ชั้นนี่เมื่อกี้ หมูหน่อยนึง นี่